อ่ะ เอาพูดสิฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม สวัสดีค่ะ
เสียงมาแล้ว
มายังมายัง เย้ ไอติมจ้าไอติมจ้า ค่ะก็ วันนี้มาใน LIVE SOLO Stage นะคะของสโรชานั่นเองก็คือพรุ่งนี้จะทำการกดบัตรแล้วนะคะเวลา 11 โมงนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมนะคะทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกนะแล้วก็กิ้ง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 
เฮ้ยเกิดอะไรเนี่ย เครื่องที่เพิ่มไฟ
วุ่นวายสุดๆโอเคได้ไหมคะ
ได้เลย
อ่า นั่นแหละค่ะ
5 4 3 2 1
เอาใหม่เหรอ <laughs> หนูพูดไปแล้ว3 รอบไม่มีใครได้ยินหนูเลย ก็คือพรุ่งนี้นะคะจะกดบัตร SOLO Stage นะคะของสโรชา SOLO Stage Fan Meeting นะคะ Birthday นะคะ Birthday Fan Meeting นะคะก็อย่าลืมนะคะทุกคนตั้งนาฬิกาปลุกนะคะ 11 โมงก็กดบัตรแล้วก็มาเจอกันค่ะ เย้
วันงานพี่ผิด เห็นว่าเสนอเพลงเอง
ใช่ เพราะว่าเรามันก็เหมือน co-producer คนนึง <laughs> แทบจะเลือกเพลงเลือกโชว์แล้วก็เหมือนดีไซน์ทุกอย่างให้ได้มากที่สุดที่เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ดีใจที่พี่ๆมีโอกาส แบบว่าให้มีโอกาสในการทำโชว์ด้วยกันด้วยค่ะ ก็ น่าจะเป็น โชว์ที่เราอยากทำอยากร้อง แล้วก็อยากให้ทุกคนมาเห็นว่าอันนี้คือความตั้งใจของเราใช่ไม่ว่าจะแบบเกิดอะไรขึ้นก็อยากให้ทุกคนมา enjoy ด้วยกันนะคะ
ขอสักเพลงหนึ่งว่า
<laughs> บ๊ายบายกลับบ้านดีๆขอสักเพลงที่
ก็เพลงหนึ่งในทั้งหมดเราไม่บอกชื่อเพลงเลยว่าความหมายของเพลงมันสักเพลงหนึ่งใน
โห คือทุกเพลงที่เลือกมา <laughs> คือทุกเพลงที่เลือกมามันมี ความหมายหมดเลยทุกเพลงแล้วก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เลือกมาดีที่สุดแล้วแล้วก็ น่าจะได้ดูทั้ง part ที่ หัวเราะ ซึ้งมีความสุขแล้วก็มีน้ำตาแล้วก็ enjoy ไปกับทุกๆโชว์ก็จะได้เห็นความแบบแก่นเซียวเปรี้ยวซ่าเกิดขึ้นด้วย
อ่า
แบบว่าน่าจะเห็นทุก part ของฟรีนที่สามารถเกิดขึ้นได้เพราะว่าเป็นเป็ดไงทำอะไรก็ได้ไง ประมาณนั้น
เห็นคิวสอง
โห
เป็นไงบ้าง คิวสองเป็นไงบ้าง
หู ตอนเห็นตารางซ้อมที่ออกมาก็คือแบบไล่แบบ เตะ หนูว่ามันหนูว่าแบบน่าจะซ้อมจอยแน่นอนค่ะอยากให้มาดูความตั้งใจของหนูนะคะ
โอเคก็ฝากให้ติดตาม
ก็อยากฝากทุกๆคนนะคะมา enjoy ไปกับโชว์ของหนูแล้วก็มามีความสุขมีความทรงจำครั้งนี้ไปด้วยกัน ก็ เชื่อว่า น่าจะเป็นพื้นที่แห่งความรักที่เกิดขึ้นแล้วก็ มาปลูกดอกไม้มาดูผีเสื้อหรือมาทำให้วันนั้นเป็นวันที่ ดีที่สุดสำหรับ ตัวหนูแล้วก็ทุกๆคนหวังว่าทุกคนจะมีความสุขไปด้วยกันในวันนั้นนะคะใช่ค่ะ เจอกันนะพรุ่งนี้อย่าลืมกดบัตรนะคะ <laughs> บ๊ายบาย Love you นะ